望むままにその目に映してる人間をかたどった私の姿。夢や理想なぞそれが幸せなら全てを塗りつぶし新たに描きましょう。いつか分離した自分が笑いかける。その声も感情も気づけば奪われ、仮面の向こうの人間に溺れる。教えて本当の私はそこにいるの。仮面の下を這いずる心はああただ惨めに崩れてくだけ。愛してよもっとこの人を単純にこの感情は化け出して突き刺してくれよ。でたらめな明日にすがりながら終わりを望んでいた。まさにあった俺の上を見透かしてこの感情をさらけ出して呼吸をしても昨日よりうまく生きられたら私は私になれるの。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาในเกม Identity Five นะคะ ก็กลับมาพบเช่นใหม่ในช่องอัศวี Maya นั่นเอง ค่ะในวันนี้มาก็จะมารีวิว skin จินโนะนะคะ ก็ skin นี้มีชื่อว่าบุปผาปีศาจนะคะ น้องๆอาจจะเคยเห็น เห็นมาก่อนแล้วนะคะ ในครั้งแรก มันคือ ซี โอ เอ อุ้ยคุณย่า เอ้ยไม่ใช่คุณแม่ ไม่ใช่คุณย่านี่ คุณย่าน่าจะน่าจะมาด้วยชุดกิมโด กิมโดเดปโดเดโดโด คุณย่า เออ คุณแม่ มันไปเรียกย่าอีก อี ไงครับ คุณแม่ ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะคะทุกคน ว้าย เกือบไปแล้วสักงั้น โอ้โห โดนตบล่วง ทำไม้ไปก่อน คุณแม่ไม่ยอม ยังจะไล่อีก โอ้โห อือหือ กีชาติดไม้ โอ้โห เน็ตปิ้ง เน็ตปิงทุกปี โอ้โห เพื่อนมาช่วยหน่อย ไอ้หน้าเร่งไฟ โอ้ แล้วเพื่อนไม่มาช่วย วิ่งอะไรไปตั้งไกลขนาดนี้ ไม่ไหว คุณแม่จะพาหนูไปไหนเอ่ย คุณแม่จะพาหนูไปไหนเอ่ย เออเหอะ แล้วตรงนี้มีแพทริเซียนะคะ อื้อหือ คือชุดนี้ไม่ให้ประมาณ แปดเต็มสิบแล้วกัน ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร มาช่วยหน่อย อืม ดีเนาะ มีน้องมาท่าช่วยเหลือ แต่ว่าคุณแม่อยู่ไหน แม่คิดจะทำร้ายหนู ด้วยชุดแรก อื้อหือ น้องหมา หมอ ฉันเกลียดหมาเหลือเกิน เอาเป็นมาซื้อเข็มฉีดยาแล้วกัน เข็มฉีดยาไหนเอ่ย เข็มฉีดยา ไม่รู้ว่าเงินพอไหม จะลองตอกแตก โอ้โห ชุดนี้สวยมาก คือมายชอบดวงตาเธอมาก คือไม่ต้องชมขนาดนี้หรอกค่ะ โอเค ต่อไปซื้อน้ำหอม เอ้ย ซื้อยาวิ่งไว กับน้ำหอมแล้วกัน อืม ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ มาอีกแล้ว รอบนี้ไม่ใช่แม่แล้ว เป็นย่านั่นเอง เบลลี่ รอบนี้เน็ตไมปิงมาก โอ้โหย ลุงมาได้ยังไง ลุงมาขนาดนี้ บอกเพื่อนมาตั้งใจทรหัสไป เอา ยาปลายไฟแล้วกัน กองเพลงเรายังไม่หมด อืม อ้าว ใครจุดเครื่องเนี่ย แล้วลุงล่ะ ลุงจะรอดไหม ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ โอเค เปิดกล่อง เขาอยู่ฝั่งนั้นหมดเลย อยู่ฝั่งนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องๆดูท่าเต้น จินโนะแล้วกัน นี่ รออีกแป๊บนึง ท่าเต้นจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จะเป็นเหมือนเดิม นี่ไหน เฮ้ย อะไรนะ แมคคดิตมา เหมาะสำหรับ skin ม่วงเลยดีเนาะ เป็น skin ม่วงไม่ใช่ skin ทอง skin นักเต้นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ skin ทองนะ อื้อหือ สงสัยรอดได้ประมาณ สองคนเนี่ยแหละ คือ อู้ตาย นี่คือวิธีกระทุธรรม คุณย่า ไปแล้วจ้า เงียบ ไปแล้ว ไม่น่ารอด โอเค สำหรับวันนี้ขอลงคลิปไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ